ครับวันนี้เราจะมาดู การใช้รถกระบะของบ้านเรานะครับ ที่เห็นข้างหน้าคือ รถขนฟางนะครับ นี่แหละครับ ก็กระบะโตโยต้าล่ะครับ รีโวนะฮะ ดูนะครับขน ได้ ไม่ต่ำกว่าร้อยฟ่อนนะครับตัวนี้ ฟ่อนละยี่สิบห้าโลนะครับ นี่ครับ โดยการต่อกระบะเพิ่มขึ้น มีการค้ำนะครับ ทำให้ บรรทุกได้มากขึ้น อันนี้รถกระบะขนาดหนึ่งตันนะครับ ขนได้ขนาดนี้ก็ วิศวกรมาเห็นก็คงจะ หนาวแล้วครับมีหนาวมันบ้างแล้วครับเนี่ย นะฮะ ก็จะเจอเยอะแถวภาคกลางนะฮะ แถวขนฟางจากสุพรรณมาสระบุรีลพบุรี เพื่อ เอามาให้โคนมโคเนื้อ แถวมวกเหล็กแถวปากช่องแถว อำเภอพัฒนานิคมใช้กันนะครับ ดู คนขับไม่ต้องเก่งมากนะครับ balance รถนะครับดูการขับดูการอะไรรู้เลยนะฮะว่า ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ นี่ผมดูแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยฟ่อนแน่นอน นะครับ นอกจากกระบะมีหกล้อนะครับ ที่ขนฟางแบบนี้ สิบล้อก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะใช้กระบะกันเยอะครับ นะก็ จะให้เขาไปออกหกล้อหรือสิบล้อมันคงคันเป็นหลายล้านนะ หกล้อก็ล้านเกือบล้านละสิบล้อก็เกือบสองล้านนะ กระบะเรานี่แหละนะฮะ นี่นะครับ เอา เอามาให้ชมกันนะครับอึ้งทึ่งเสียว ที่เดียวในประเทศไทยก็คือรถขนฟาง นะฮะ ทำไมต้องใช้รถขนฟางเพราะว่า แหล่งเลี้ยงวัวเป็น ปลูกพืชไร่เป็นหลักครับแหล่งเลี้ยงวัว นะครับเลี้ยงวัว นะฮะ อยากจะปลูกพืชไร่ไม่มีฟางนะครับ ก็ต้องไปขนฟางแถวสุพรรณชัยนาทนะครับ นครสวรรค์มาบริการ ฟางฟ่อนหนึ่งก็ สามสิบบาท นะครับต้นทุนจริงๆ ประมาณสิบไม่เกินสิบห้าบาทนะครับที่เหลือก็เป็นค่าขนส่งค่าจิปาถะกำไรนะครับ อ้าว อันนี้คือความจริงของบ้านเรา นะครับ โอเคนะครับ ไม่ถ่ายเห็นทะเบียนนะครับเดี๋ยวเขาจะโดนเล่นงาน นะฮะ อ่ะแซงขึ้นไปดู นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้